โอเคค่ะ ตอนนี้แล้วค่ะ แล้วเขาก็มาอยู่ที่ปตทแล้วนะคะ ตู้เติมลมอัตโนมัติบริการด้วยตัวเองใช้แล้วกรุณาเก็บสายด้วย ตอนนี้เรากำลังเช็คอยู่ว่าล้อไหนนะคะ แต่เหมือนว่ายางมันจะรั่ว อืม
เนี่ยลมข้างหน้าก็หมดไปเยอะเลย
ตากแดดหรือเปล่า แล้วมันก็อันนี้
ไม่รู้
ก็ระหว่างปตทกับ กับตลาดนัดก็อยู่ห่างกันประมาณสามโลอะโอเคค่ะ เติมเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง เหมือนไม่ได้เติม
ก็ไม่รู้อะครับ ฮะ
เหมือนไม่ได้เติม
มีเขามาเติมเหรอ
เขารอเติมลมใช่ไหม
โอ้ยังแข็งโป๊กเลยอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอ ไปเดินตลาดกันนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง